สวัสดีครับ เช้านี้ ที่สารคามนะครับ มาลงของครับผม ส่งของที่สารคามครับวันนี้ ยาวไปยาวไปครับวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับผม ถึง FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจนะครับ คิดฮอดหลายเด้อ คิดฮอดเสมอ ที่สารคามนะครับ เช้านี้รถเยอะเยอะเยอะมากเลยครับ ตอนนี้กำลังถ่ายของอยู่ครับผม มาถึงแต่เช้าเลยที่สารคามครับ ของเต็มเลยครับ ของมีหลากหลายหลายอย่างที่มาส่งครับ ก็มีร้านขายพวงมาลัย พอเช้ามารถเยอะมากเลยครับ รถติดยาวเลย ทางเข้าเมืองสารคามครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมหน่อยนะครับ ถ่ายสิ่งดีๆ มาเที่ยวสารคาม มีแต่หนุ่มๆ เด้อครับ ลงของมื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นดี แต่เหงื่อบ่ทันได้ออก <laughs> เหงื่อบ่ทันได้ออก
ของกาฬสินธุ์ที่เจ้าสะดวกนี่เฮ้ยนี่ เจ้าสิฟ้าวไปหาเนาะ พี่ได้แหวนบ่
แล้วแต่
ฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่
จบคลิปนี้ก่อนนะครับเด้อ
อุ้ย ตาย ตาย